เคยบอกให้กับ ค่ะสวัสดีจ้าสิบตีมาจากปัตตานี สวัสดีจ้า มีไหนละ <laughs> มีช่องไว้เอ่ย มีช่องไว้เอ่ย ขอบคุณมากที่เข้ามาทักทายนะคะ เดี๋ยวแอดย่าดูช่องกันนะ มีช่องไหมอืม ครับผม ยังเป็นเด็กอยู่เนาะ เป็น เอฟ ซี ลุงป้าหรือเปล่า สิบตีเป็น เอฟ ซี ลุงป้าหรือเปล่า อ่าสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีจ้า ขอบคุณที่มาทักทายกันเด้อจ้า <laughs> คนเราเวรกรรมมีจริง ไปวิ่งไปช่อง <laughs> ล้นหมดเลยเหรอ <laughs> ล้นไหนไม่รู้นะ เห็นล้นไลฟ์สดอยู่นะคะ <laughs> ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะจ๊ะ <laughs> คนเราคิดดีทำดีก็ย่อมได้ดีเสมอนะคะ อ๋อบ่ายโมงกว่าละเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ขึ้นไลฟ์สักพักก่อนนะคะเนาะ <laughs> ค่ะ สวัสดีจ้า <laughs> ขึ้นไลฟ์สักพักก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะไป จะไปอันนี้ในเมืองธุระในเมืองนะคะ เดี๋ยวอบจจะปิดนะคะ เดี๋ยวอบจจะปิด จะไปธุระนะคะ ไปสมัคร อันขายของงานดอกไม้นะจ๊ะ เขาเรียกว่าเวรกรรมมีจริง อย่าสร้างเวรสร้างกรรม คนเราฟังจากคลิปเมื่อกี้นะคะเนาะ ก็คือ เหมือนกับเราก็รู้กัน ถ้าเราเป็น เอฟ ซี ก็รู้กันว่าสิ่งไหนจริงหรือไม่จริง คนไหนจริงหรือไม่จริง คนไหนทำหรือคนไหนไม่ทำนะคะ หลายคนบอกว่าเออว่าให้แอดย่าจันหอมนะคะ ว่าไปหากินกับจำเลยนะคะ หากินกับจำเลย ทั้งๆที่เราเป็น เอฟ ซี นะคะ เราเป็น เอฟ ซี เราไม่ได้ไปหากิน แอดย่าไม่เคยบอกใคร แล้วก็ไม่เคยแบบว่าทำให้ใครสงสารไปนะคะ หลายคนบอกว่าทำไมไม่ทำให้แบบ เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่ทำให้ เอฟ ซี สงสาร จะได้ให้อันนั้นให้อันนี้นะคะ ซื้ออันนั้นให้ซื้ออันนี้ให้นะคะ แต่เราบอกว่าเออเราเห็นคนอื่นเห็นเพื่อนๆได้เราก็ดีใจสำหรับเราเรามีกินนะคะ พูดอย่างนี้นะคะและบอกว่า